โอ้ ในการระบาดนี่ แม่นเบิดต้น อุ้ย
เอาเก็บเลยเก็บเลยโอ้ยหลายครับ
หมุนอับยับ เออยุงกัดดัง
โอ้ยดอกงามค่ะเนาะ
ผู้ใดมาปลูกไว้เลยเห็ด
โอ้ ยเป็นจุ่มเป็นกออยู่ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด นี่ก็แม่นออบนี่ตัวบ่เคลียร์ขึ้นมานี่ โอ้ยแม่นเบิดแม่นเบิด เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งน้ำก่อน เอาซุ่มนี้ก่อนก็ได้ออบ
อันนี้บ่ต้องปาด
เห็ดหยังก็ม่อมแม่มแท้
ผิวสีเห็ดก็ยังคน
เหยียบบ่ได้ว่ามันถึงงาใหม่ ตัดขาเอาเลยตัดขาเอาเลย
เอาอยู่บ่นี่ เฝ้าเก็บหมู่สิมาเก็บเบิดก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเห็ดน้ำ เก็บเห็ดน้ำกันเด้อ โอ้
มาเอาไปกิน
เอาไปแกงเอาไปหนึ่งวะหนึ่งจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วสมๆ นี่นี่นี่ออกนี่นี่นี่
โอ้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อดอกบักไง ดอกบักไงสอง สองหรือสามออก
สาม
สาม โอ้ย เอาเห็ดน้ำบาบาหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันเป็นจีมันก้อนดูเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยนี่ก็แม่น
เมียนได้อนั่นเมียนไปเบิดได้อนั่น นี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ยุ่งก็ได้หลายพี่น้อง อุ้ยค่อยๆพี่ค่อยพี่
สั่น
เห็ดทานใหญ่ด้วยจ้า เห็ดทานใหญ่ไปหนึ่งกินกับตำบักหุ่ง หนึ่งจิ้มแจ่วเปรี้ยวๆ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวล้างแล้วจังสิพี่น้องเบิ่งไหม
อุ้ย แล้วล่ะ
แล้วละของ <laughs> ขารถวะ โอ้ยมีแต่ดอกงาม
อันนี้มีฮอตลูก
โอ้เบบีมัน มาเลยจ้ามาดูฝั่งนี้ ตามมาตามมา เอาเลยเอาเลย โอ้ย งามงามงาม <laughs> ดีอยู่ก็มีบ่ะ โอ้ย มีอีก ดอกน้อยหายจัง มีอีกไหม